เลย
ครับเรียนท่านศึกษานิเทศวิชัยสปริงคลัดนะครับท่านคุณแม่มารศรีสปริงคลัดนะครับ พี่น้องเพื่อนครูโรงเรียนบ้านทับโพวิทยาที่เคารพทุกท่านนะครับผมวีรพลชัยสิทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับโพวิทยาวันนี้ได้มีโอกาสนำ หัวหน้า งานทั้งสี่งานนะครับได้มา ศึกษาเตรียมพัฒนาคุณครูนะครับเพื่อที่จะได้นำพาการพัฒนานักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในวันที่ สิบหก พฤษภาคมเป็นต้นไปแต่ก็ต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าดังนั้นวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ได้นำคณะครูเราได้มาพัฒนาร่วมกับพ่อครูแม่ครูซึ่งเป็นปูชนียบุคคลเรื่องวงการศึกษาในการพัฒนานักเรียนด้วยกระบวนการวิจัย ต่างๆที่เป็น อาร์ แอนด์ ดี ที่คุณครูจะต้องพัฒนาให้ถึงจุดนั้นด้วยกระบวนการวิเคราะห์หลักสูตร นำไปสู่แผนการจัดการเรียนรู้การสร้างคู่มือครูนะครับแล้วก็รายงานผลการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบมีขั้นตอนนะครับ ได้นำพาหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการของโรงเรียนครูวนาลีมีแก้วนะครับคุณครูสาวลีแก่นจักรหัวหน้างานบริหารงานบุคคลของโรงเรียนคุณครูสุริยาย่องหานหัวหน้างานบริหารงานบุคคลคุณครูกันชิตละอองทองหัวหน้างานบริหารทั่วไปของโรงเรียนนะก็จะเป็นแกนนำในการพัฒนาคุณครูสู่การพัฒนาคุณภาพของนักเรียนนะครับของคุณครูเองแล้วก็ของสถานศึกษาต่อไปในโอกาสข้างหน้านี้แล้วก็คงจะเป็นองค์ความรู้ขององค์กรที่จะพัฒนานะครับสามารถที่จะเผยแพร่เป็นแบบอย่างให้กับคุณครูในเครือข่ายและคุณครูในสำนักงานเขตตลอดทั้งผู้ที่มีความสนใจในการพัฒนาเรื่องคุณภาพการศึกษาต่อไปข้างหน้าในอนาคตต้องขอขอบคุณท่านศึกษานิเทศวิชัยสุปิงคลัดนะครับคุณแม่มรศรีสุปิงคลัดนะครับที่ได้ ให้ เป็นวิทยาทานความรู้ใน ทุกองค์ประกอบในการทำวิทยาฐานะนะครับตามมาตรฐานตำแหน่งและมาตรฐานวิชาชีพนะครับโอกาสนี้ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งครับขอบคุณครับ เชิญคุณครูสาวลีขอบคุณอีกคนหนึ่ง ครับ
อาทีนี้ผมจะพูดนิดหนึ่งอาถ่ายนะถ่ายต่อเลย นะครับ ก็ จากที่ไม่ต้องเนี่ยนี่เลยครับจากที่ การมีผู้นำทางวิชาการโดยผู้บริการสถานศึกษาเนี่ย เป็นผู้นำ ในการสร้างการเปลี่ยนแปลง การศึกษาของประเทศ ถ้าสถานศึกษาทุกแห่งนะครับ กล้าเปลี่ยนแปลง การจัดการศึกษาตามมาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานวิทยาฐานะ จะช่วยให้ครู มีแนวทางในการนำตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตามมาตรฐานตำแหน่งมาตรฐานวิทยาสู่การก่อวิทยาฐานะขึ้น ก็คิดว่าโรงเรียนบ้านทับโพวิทยา ที่มีผู้บริการ วีรพล ชัยสิทธิ์ เป็นผู้นำทางวิชาการ และสร้างการเปลี่ยนแปลงสถานศึกษา คิดว่า ข้างหน้า ในอนาคต โรงเรียน บ้านทับโพวิทยา จะเป็นผู้นำ ในการปฏิรูปการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สู่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน คุณภาพครูและสถานศึกษาที่ส่งผลต่อมาตรฐานวิชาชีพ ตามมาตรฐานตำแหน่งในปัจจุบันและครูทุกคนคงจะขอวิทยาที่สูงขึ้นจากเดิม ขออำนวยพรให้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะครับ จบข่าว
เชี่ยวชาญ
เออเรียบร้อย
ค่ะ
ไหนสบู่สองก้อนได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
ยัง
เออดีแล้ว
ได้แล้วค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะได้ทุกคนแล้วบอก
อ่าจบ
แจกทุกคนเลยนะ
อ่ะ
ค่ะใจดีมาก
วันนี้มีความสุขเนาะ
ค่ะ
การที่